สบายดีจ้าพี่น้องมาพบกับซาเล็กซี่ชาแนลคือเก่าจ้า
สวัสดีพี่น้องกินข้าว พร้อมกัน ผักโอ้
เด้อ เอาเด้อพี่น้องก็มากินข้าวน้ำซาเล็กซี่เด้อ ผัดคะน้าใส่ปลากระป๋องจ้ะมันกินแบบง่ายๆจ้ะ จ้ะ
บ่ต้องหันมาเด้อหนาว
หนาสดนะจ๊ะ
หนายังไม่ได้ละ
อันนี้หนาสด สดสดซิงซิง แซ่บป่ะจ้า
แซ่บ
มาเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลเมื่อกี้เขาซาเล็กซี่เด้อจ้าแซ่บๆจ้า ปลากระป๋องผัดใส่ผักคะน้าเด้อจ้ะ กับ อบเห็ดจ้ะนางฟ้า บ่มีหอยเนาะ พริก นี่จ้ะ พริก จ้า มาจากเนี้ย มันก็ข้าวเหนียวมาจ้ะ ก็พักไปเลย
ตัดเมียซื้อ
น่าเป็นนิดนึง หมูเลยไม่10 บาทก็ไปเป็นนี่บักใหญ่เนาะ
ไอ้หมูใหม่ละ10 บาทเด้อพี่น้อง
มันไม่ได้มีมันแหละ มีแต่เนื้อ เอาไปแปรแล้วมีแต่มันนะมีมัน
โอ้ยอันนั้นหมูอบอันนั้นอบยังก็
เอออันน้ำผึ้งนะ
หมูอบอัน อบยังเอ้ย
หวานๆนะ
อันอุหมูอันนั้นนมสด
แซ่บไม่10 บาทหวาน
อย่าพูดกลับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินน้ำซาซี่
แซ่บใช่หน่อยเห็ดกัน
กลับไป
กึ่งกับห้องห้องกัน
ให้มันหิวแห้ง
ลงท่า
ก็เหมือนยืนอยู่กับคุณก้อนนะ ขึ้นไปข้างบนเนี่ยรอลุยรอลุยรายงาน เขาห้องโอ้
หิวแห้งบะ
น้องใหญ่ละถ่วงนี่ หาถ่วงสวยหิวข้าว
แซ่บพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินแต่หึงผัดปลากระป๋องใส่ผักคะน้าจ้ะ ให้แบบง่ายๆจ้ะพี่น้องแซ่บ
ก็ไปซีมเลย
แซ่บพี่น้อง
ไปตัดออกเยอะ
หนาวอยู่บ่จ้า
เราไปแวะผัดทิ้งเขาขาย
เอาได้ทุก หนาวบ่อยู่ทางใดก็ได้ บ้านฉันสิหนาวเลยได้อยู่เทพนะ หนาวเมื่อวานนี่จ้าพี่น้อง
มีการให้เสือจองโต หนาวเลย
หนาว
10 กว่าองศา10 องศา
บรรยากาศงาม
13
อองมีอองมี
นะดู
ข้าว
อ๋อ
มีเตาดูดในรถมอไซค์
แต่ใส่เสื้อพนักงานไปแล้วรุดเห็น อันนี้ไปแต่งโซไปเนาะแล้วก็บรุษตัว
คิดว่าไอ้เฮีย จะเต็มเนาะเฮียเห็น
ไม่10 บาทที่เก่า แล้วค่อยไปขายของส่ง
บ่เออตะกี้เราขายของถม
โอ้ย 10บาท
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งหมูซองใหม่20 บาท
เราขายอยู่ก่อน
อิ่มไหมเนี่ย
ไม่อิ่มค่ะเขาบอก
หมูมันไหม้น้อยเลย
บอ เดี๋ยวเชื่อพนักงานไป บางทีเราหายชื่อ
ผมมีเงินแล้วขายที่สื่อ
มันกินหลัง
แต่ใส่พนักงานไปนะเอาไปกินลูกแล้ววะ ลุงเคยจนมาก่อนเราบอกเอาไปกินแล้ววะ เราให้รู้ได้บ่เอาหดเงินมาค่ะมีเงินเท่าไหร่แล้ววะ มีแค่นี้ค่ะเอาไปกินเลยลูกเราบอก ลุงก็เคยจนมาก่อนน้ำป่ะจ้ะ
อืม
หงัดลงเพื่อกระดกระเดา โอ้
เราซึ้งเราซึ้ง
หงัดลงผ้าออกข้างกระดกระเดา
อิ่มนะพี่น้องเอ้ย ไซซี่ขอผักลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง แล๊กซี่ ชาแนล ด้วยนะคะ
พี่
ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตาม และรับชมช่องแล๊กซี่ชาแนล
ใช้ทุเรียนพี่จ๋า
จ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ